อยากให้มี อี พี สอง ต่อครับ อี พี สอง อี พี สองหน่อยครับพี่ ต่อครับ เอ่อเพิ่มได้ไหม ภาษาญี่ปุ่น หัวใจ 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 บัดซบที่สุด ได้เวลาที่ผมต้องกลับมา suffer แล้วใช่ไหม เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ เด็กน้อยในช่องผมชอบเห็นกูเจ็บปวด ชอบเห็นกูทรมานกับการเล่นเกม แล้วเกมนี้มันก็อัปเดตพอดีด้วย ผมไม่มีทางเลือกนะครับ นอกจากที่จะต้องกลับมาอัดเว้ย A Dusty Trip ว้าว Look at this new Game Pass เลือดเพิ่มขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันต่อไปรถแบบ อาร์ จี บี Exclusive Beta โอ พี Car นี่เป็นรถแบบเวอร์ชั่น Limited นะครับ ทำไมมันโดนถล่ม dislike หนักอย่างนี้วะ แต่ไม่รู้คุณผู้ชมเราจะซื้อเก็บเอาไว้ด้วย แต่ก่อนที่ผมจะไปเล่นเกมนี้นะครับ ผมต้องให้ Credit เกมแท้เขาก่อน คือเกม A Dusty Trip นะครับ ในเวอร์ชัน Roblox เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Long Drive นี่เป็นเอ่อเกมแท้ที่อยู่ใน Steam เว้ย ถ้าเกิดมีโอกาสผมจะกลับมาเล่น แต่ในวันนี้ผมขอเล่นในเวอร์ชัน Roblox ก่อน แล้วไหนอะรถ Limited Time กู Roblox หลอกกูอะเครียดเลยนะนี่นี่เครียดเลย
Wait a minute.
รถ Limited Time สี อาร์ จี บี กู นี่ไม่ใช่รถ อาร์ จี บี แกหลอกฉัน แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร What the hell Golden เอ เค โอ พี รอช้าอยู่ใหญ่อะคุณผู้ชม ซื้อเก็บเอาไว้เลยนะครับ ผมจะได้เอาไว้ไล่ยิงไอ้พวกคนบ้าพวกนั้น แม่งชอบรังแกกูไงเจ้าพวกนี้ กูแกร็บเอาไว้ด้วยเลย ผมจะเอาปืนของกูอ้ายหยุดสั่น stop มึงจะควงทำไมเนี่ย ไม่ใช่ ซี เอส โก ผมจะเอาปืนนี่เก็บไว้ตรงด้านหลัง อ้าย คุณผู้ชมมันลำบากมาก กดวาง อ่าฮะ โอเค หวังว่าคงไม่ติดบักเพราะกูซื้อมาแพงมาก กดวาง เฮ้ย งั้นผมต่อรถเลยแล้วกันนะครับ ไม่อย่างนั้นมันไม่เสร็จสักทีอะเฮ้ย คุณผู้ชมเห็นตรงด้านขวามือของผมไหม มันมีวิธีการสอนต่อรถด้วยเว้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เพราะว่าครั้งก่อนที่ผมเล่นนะครับ มันไม่มีไอ้ตรงด้านขวานี่ขึ้นมา มันเลยทำให้ผมต้องแบบใช้เวลางมนานมากเว้ย แต่พอคราวนี้เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันง่ายมากขึ้นกว่าเดิม พร้อมหรือยังนี่เป็นของชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่เราจะต้องเอาไปด้วย เอาล่ะ กด Z เอาให้มันแบบติดไว้ตรงนี้เลย เวลาเราจะหยิบขึ้นมาใช้ เราจะได้หยิบขึ้นมาใช้แบบง่ายๆเลยคุณผู้ชม ผมต้องปิดฝาด้วยไหม ปิดเอาไว้อ่าประมาณนี้หวังว่า เอ เค กูคงไม่ตกนะนี่ประตูรถกูดึงออกมา <laughs> ผมแม่งเซ็งกับประตูรถแบบชิบหายไวปวกเวลากูจะเข้าไปในรถไม่ไหวแล้วกูดึงออกมาแล้วกันคุณผู้ชมเราไม่จำเป็นที่ต้องมีประตูรถละนะครับกด E ปลดเบรกมือแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวโอ้รถกู อาร์ จี บี แล้ว
Yeah, boy.
อ่า Start Engine ไปได้ยัง เอ้ยไปได้แล้ว เอ เค กูยังอยู่ด้วยมาคราวนี้ผมไปอีกทางหนึ่งได้ไหม ทางด้านซ้ายมือของผมหรือว่าขวามือไปทางขวามือดีกว่า โอเค ได้อยู่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วก้อนหินมึงสปอนกลางถนนแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ หมอกควันคุณผู้ชมให้อารมณ์นะครับ เหมือนตอนที่กูอยู่ตอนนี้ <laughs> กูอยู่ภาคเหนือแล้วกูเจอหมอกควันแบบเนี้ยกูออกบ้านไม่ได้คุณผู้ชมครับกูจะเป็นมะเร็งปอดตายอยู่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยพายุหิมะมาเหรอเนี่ยโอ้ย หิมะพี่มึงพายุทราย โอ้ยมองไม่เห็นเลย stop หยุดเดี๋ยวนี้พายุทราย Darude Sandstorm หยุดเปิดเพลง Darude Sandstorm เดี๋ยวนี้ โอ้ my god โอ้ my god โหนี่มันแย่มากๆวิสัยทัศน์แย่มากคุณผู้ชมผมมองไม่เห็นด้านข้างไว้กูแวะไม่ได้ผมยังไม่ลืมเป้าหมายเก่าของผมคุณผู้ชมกับการที่เรานั้นจะต้องหนีออกไปจากถิ่นทุรกันดารแบบนี้ไอ้ก้อนหินโอ้ gosh พระเจ้าเป็นอะไรมากไหมเนี่ยแป๊บนึงดับเครื่องก่อนดึงเบรกมือแป๊บนึงนะ รถกูเป็นอะไรมากไหม ผมขอเปิดดูตรงนี้ก่อนโอเคน้ำเหลือ หนึ่งจุดสี่ ลิตรตรงนี้เหลือสามลิตรโอเคพายุทรายหายไปแล้ว Darude Sandstorm หายไปแล้วคุณผู้ชมน้ำมันเหลือเท่าไหร่ สามจุดแปด โอเคโล่ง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 แล้ว กด E เพื่อเป็นการนั่ง เบรกมือ เริ่มได้ เหมือนข้างหน้าผมเห็น building เฮ้ย เฮ้ย เราแวะไหม แวะไหมคุณผู้ชมแวะแล้วยังไงยังไงก็ต้องแวะแป๊บนึงอืมแป๊บนึงนะ จอดเทียบเอาไว้ตรงนี้ก่อน นะครับดึงเบรกมือ ได้เวลาละไอ้หนุ่มน้อยเอ้ยกูจะดึง เอ เค กู เฮ้ย
Yeah, boy.
แป๊บนึงมันยิงยังไงวะเฮ้ยพระเจ้า คือมึงยิงยังไงเนี่ยมึงยิงด้านข้างโอ้ my god นั่นไงกูว่าแล้วมันมีผีบ้าอยู่ด้วย ออกมาเดี๋ยวนี้ แป๊บนึงวางก่อน วางลง เปิดประตู ฮึบ ยิงยิงอ้าวโอ้โอ้กูยิงมั่วเลยแป๊บนึง ยิงด้านข้าง เออโดนเลย <laughs> เจอกูยิงด้านข้างเทคนิคการยิงด้านข้างโดนไหมเนี่ยโดนไหมอืม ลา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  นี่อะไรเอ่ยแก๊สผสมดีเซลไม่เอาเราต้องการแก๊สเพียวๆนี่แก๊ส ซึ่งเป็นเอ่อน้ำมันใช่ไหมไม่มันเป็นแก๊สรถเราใช้แก๊สหรือเปล่าใช่ใช้แก๊ส เราสามารถเติมได้ ฮะหมดแล้วเฮ้ย มีแค่นี้จริงดิส่วนอันนี้ฟันเฟืองโอ้โห เจ็บปวดว่ะมันผสมดีเซลอ่ะคุณผู้ชมผมไม่อยากผสมอะไรมั่วๆเดี๋ยวรถกูแม่งสตาร์ทไม่ติดอีกเดี๋ยวลมแบบต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะอ๋อรถเสียสตาร์ทไม่ติดกูผสมน้ำมันมั่วกด E รถกูแม่งจะเป็น อาร์ จี บี ก็ต่อเมื่อกูนั่งคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกัน ไป Road Trip Boys สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือน้ำเปล่านะครับเพราะว่าผมต้องการการหล่อเย็นด้วยนี่เป็นไงผมเริ่มเล่นเป็นแล้วคุณผู้ชมกูเริ่มเล่นเป็นแล้วน้องๆเด็กน้อยในช่องคอมเมนต์นะครับอย่าลืมที่จะพิมพ์บอกพี่แบบ Oh my god พี่กระชายเล่นเก่งจังเลย Pro Player Pro Gaming
Roblox
ไหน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  มึงออกมามึงออกมา กูอะมีปืนยิงด้านข้างยิงด้านข้างยิงด้านข้าง <laughs> กูลั่นไกอืมมันไงล่ะกูสาดเลย แป๊บนึงผมเอา เอ เค ไปเก็บเอาไว้ตรงด้านหลังตรงนี้แม่งคุ้มค่าจริงๆว่ะคุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่าตั้งแต่เขาอัปเดต เอ เค มานะครับชีวิตผมนั้นเอ่อดีขึ้นกว่าเดิม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่อะไรเนี่ยพริกหยวกกินเข้าไปด้วย <gasps> นี่เครื่องยนต์เหรอเครื่องยนต์ใหม่ป่ะหรือว่ามันคืออะไรเนี่ยแป๊บนึงนะ เฮ้ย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 กูบินได้ stop no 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 ไม่เอากูไม่บินดิมันเป็นเครื่องยนต์อะไรเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเหรอทำไมมันเขียนว่าให้กูบรรจุดีเซลแป๊บนึงนะ grab กู grab เฉพาะเครื่องยนต์มึงเอาออกมาเดี๋ยวนี้ ข้างในแม่งมีน้ำผสม <laughs> กูกูแย่ละ What the hell นี่คืออะไรวะเนี่ย มันเป็นเครื่องยนต์แบบใหม่อะผมไม่อยากที่จะแบบเอาเครื่องยนต์อันใหม่นะครับคุณผู้ชม เพราะเครื่องยนต์อันของผมมันยังมีน้ำมันอยู่ไงสิ่งที่ผมตามหาตอนนี้น่าจะเป็นพวกแบบทรัพยากรน้ำมงน้ำมันซะมากกว่าอันนี้มีน้ำอยู่ข้างใน ศูนย์จุดสี่ โอเคผมสามารถเติมน้ำตรงนี้ได้ กด E เพื่อเป็นการ Open กับ Close E กดแล้ว <laughs> ฮู้อันนี้น้ำ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตร สวยดิพี่อย่างนี้สวยดิเนี่ยตรงนี้มันเป็นแก๊สผสมกับดีเซลอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะขอแบบถ้าเป็นแก๊สก็เป็นแก๊สเพียวๆได้ไหมอย่างนั้นเนี่ยแก๊สเพียวๆแม่งเล่นยากเล่นเย็นเฮ้อ โอ้ my god ปืนพกโอ้โห แป๊บนึงผมไม่คิดว่าผมจะเจอปืนกระบอกนี้เอาแปะเอาไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยเป็นไปไม่ได้กูเจอล้อมิชลิน คุณผู้ชมครับด้วยเวลาเปลี่ยนล้อกูแล้วกูมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ อะไร เสียงลมเหรอ มันน่ากลัวเลย แป๊บนึงคุณผู้ชมครับล้อมิชลินกูอยู่ไหน เสียงลมน่ากลัวมากผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนล้อผมได้เลยเว้ย งั้นผมเอานี่มาแล้วก็ต้องเปลี่ยนแบบนี้เลยสดๆเลยแล้วกันอะคือผมอยากจะเปลี่ยนเครื่องยนต์นะเว้ยแต่ประเด็นก็คือผมไม่มีน้ำมันนะคุณผู้ชมถ้าคุณจะเปลี่ยนเครื่องยนต์ตรงนี้คุณจำเป็นที่ต้องมีน้ำมันด้วยแป๊บนึงนะ เนี่ยมันมีน้ำมัน สองจุดแปด ไงแต่ว่าผมไม่มีน้ำมันเลยอะ งั้นเรา เอาติดตัวไปด้วยนะครับเอาผมผมจะทำการเอานี่ติดตัวไปด้วย แปะเอาไว้ตรงด้านหลังรถตรงนี้เลยอืมสุดยอด คุณผู้ชมครับเราไม่มีทางเลือกว่ะ ผมทนอยู่กับตรงนี้ไม่ได้ Oh my god are you kidding me
What am I gonna do?
คุณผู้ชมตะกี้กูเพิ่งเติมไปเองหรือเปล่าแล้วทำไมน้ำมันกูหายไปไหนหมดวะน้ำมันกูรั่วเหรอ หรือมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าวจู่ๆมีน้ำมันจากไหนไม่รู้คุณผู้ชมครับเออมันตกมาให้ผมเว้ยแล้วผมนั้นก็รู้สึกงงกับชีวิตมึงหยุดเต้นได้ไหมเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณคือผมไม่ได้เติมนะครับผมไม่ได้เติมเลยแม้แต่น้อยสิ่งที่คุณเห็นนั้นเออเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาคุณผู้ชมครับโอ้แก๊ส เพียบเลยแก๊สเพียบเลยไม่ได้เติมเลยคุณผู้ชมไม่ได้เติมเลยแม้แต่น้อยใจเย็นเก้าสิบห้าเต็มถังพี่ นี่ไงคุณผู้ชมน้ำมัน อันนี้คือน้ำมันอย่างนั้นผมว่าผมอาจจะเปลี่ยนเครื่องได้นะลองดูไหมคุณผู้ชมคิดว่าผมเปลี่ยนเครื่องออกมาดีไหมโอเค ดึงออกมาวางไว้ตรงนี้ ลองเปลี่ยนเป็นเครื่องนี้ดู ถ้าเกิดมันไม่ work นะครับเราจะเปลี่ยนกลับเป็นเครื่องเดิม แถมมันมีน้ำมันอยู่ข้างในแล้วด้วยห้าลิตรเนี่ยอย่างนั้นผมเอาอันนี้เอาแปะไว้ตรงด้านหลัง เพื่ออาจจะเป็นที่จะต้องใช้นะครับ นี่มีดีเซลด้วยนะผมไม่รู้หรอกว่าดีเซลมันเอาไว้ไปใส่อะไรแต่ผมเอามันไปด้วย นะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีดีเซลเต็มไปหมดเลย โอเค นี่อะไรน้ำมันโอเค หุย ทำไมเครื่องมันแลดูแรงๆโอ้โห เปลี่ยนเสียงด้วย เอาว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่ โอ้โหเจ๋งไปเลย น้ำมันนะครับมีอยู่เกือบสามสิบลิตรตะกี้ผมไปเติมมาคราวนี้แหละคุณผู้ชมกูไปไกลๆเลยไปได้ไกลๆเลยแต่ข้อเสียคือน้ำเรามีน้อยมากไอ้ตรงเครื่องหล่อเย็นเราอะนะครับบางทีอาจจะต้องขับไปแล้วก็พักไปเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดน้ำหมดอะสภาพก็คือเอ่อเครื่องมันจะร้อนนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรหล่อเย็นเราควรที่จะแวะหาน้ำตรงนี้ไหมแป๊บนึงนะ แวะหาน้ำก่อนแวะหาน้ำ โอเค เนี่ยเหมือนอย่างที่บอกเลยน้ำแม่งเหลือ ศูนย์จุดหก แป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมได้เวลาพกปืนกูไปด้วยละ F เปิดประตูเปิดประตูโอ้โหเพียบเลยนี่ว่ะ อืมกาดยิง กาดยิง กาดยิง ด้านข้าง เรียบร้อย ตายโหงหมดไหมกาดยิงเรียบร้อย มึงผสมกันมั่วเลยเวนกูต้องการแค่น้ำเปล่าโว้ยมีน้ำเปล่าไหมเนี่ย นี่ใช่น้ำเปล่าไหมสเปรย์ โอ้ไม่มีเลย ไปหาน้ำเปล่าเอาดาบหน้าแล้วกัน ถ้าเป็นแบบนี้คุณผู้ชม จริงๆเป้าหมายของผมในวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็คือไปให้มันไกลกว่าคลิปเก่าคลิปเก่าของผมเราไปได้เพียงแค่สามกิโลเมตรแล้วเราก็ตายไปหลายรอบแล้วด้วยแต่ตรงนี้นี่ผมยังไม่ตายนะผมยังไม่ได้ reset เกมเลยคุณผู้ชมผมเล่นเรื่อยๆนะครับ ผมอยากไปหาบ้านที่มันแบบแลดูใหญ่ๆกว่านี้บางทีอาจจะเป็นด้านขวาตรงที่อยู่ด้านด้าน ตรงขวามือผมนะครับเอาอีกแล้วผมว่าเครื่องมันร้อนเครื่องมันร้อนมันเริ่มช้าแล้วเนี่ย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 บ้านหลังนี้เลยหลังนี้เลย ดูดิมันมีคนเฝ้าด้วยเว้ย อ๋อน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยกูจะมาปล้นน้ำเปล่าจากมึง เจอกูลากหัว โอ้ผีบ้าเต็มไปหมด กูลากหัว ลากตายไหมเอ่ยตาย ตรงนี้ กูยิงอัดคาม กลาดมั่วเลยแป๊บหนึ่ง เปิดประตูก่อน ฮึบ โอ้ my กูเจอแล้ว ศูนย์จุดหก แม่งเอ้ย ก็ดีกว่าไม่มีวะ เนี่ยโอ้กูเปลี่ยนยางอีกสักครั้งแล้วกันผมได้ยางยี่ห้อใหม่มานะครับ ดึงมันออกมาก็ไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร สลับอืม เอาออกมาก่อนมันดึงออกมาไม่ได้เออเนี่ยยี่ห้ออะไรผมไม่รู้หรอกเฮ้ยคุณผู้ชมมันไม่มีปุ่มเปิดไฟข้างหน้าเหรอวะ ผมจำได้ว่าผมสามารถเปิดไฟที่มันอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้ได้นะทำไมมันไม่มีวะคลิปก่อนมันจะมีอ่ะผมสามารถเปิดไฟตรงนี้ได้อ่ะโอ้แย่ละ เฮ้ยนี่ไงไฟหน้า เอาวะไฟหน้ากูมาละ แล้วทำไมมันบังคับยากวะเนี่ย รถคันนี้มึงแรงเกินไป
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้ย no no กูเกลียดเกมนี้คุณผู้ชมกูเกลียดเก กมนี้ น้ำมันล้นออกมา ทุกอย่างทำกูเจ๊งแล้วแม่งมีพายุอยู่ตรงนั้นด้วย หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตะกี้ ผมไม่สามารถที่จะพลิกรถของผมกลับขึ้นมาได้ กูเริ่มเล่นใหม่แล้วเนี่ย โอ้ยรถสั่นรถสั่นเป็นเพราะแบบนี้นี่เอง กูขับเข้าสู่พายุทรายไงรถสั่น เป้าหมายของผม ก็คือการขับให้มันได้สักห้ากิโลนะครับตะกี้ไปได้สามกิโลทำลายสถิติเก่านิดเดียว แล้วแม่งก็เจ๊งเลย ก่อนอื่นผมนั้นอยากจะโชว์อะไรคุณนิดหน่อย คุณเห็นด้านหลังผมไหม แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมให้ดู <laughs> ผมเตรียมอุปกรณ์มาเยอะมาก แล้วก็น้ำมันผมมีเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เพิ่งหายไป สิ่งที่ขาดหายจริงๆน่าจะเป็นแค่น้ำเปล่านะครับ แล้วผมนั้นก็น่าจะคิดว่าผมจะขับยาวๆละ นั่นไง ควันออก คุณผู้ชมเห็นควันไหมโอ้ย เริ่มเสียหลักแล้ว อ่า no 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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ผมอาจจะต้องพักรถก่อน คุณผู้ชม เราไม่มีน้ำเปล่า ใช่เราไม่มีน้ำเปล่า เครื่องร้อนแล้ว แม่งเอ้ยเหม็นกลิ่นไหม้หมดเลย น้ำมันตรงนี้เหลือ สองจุดสี่แป๊บนึงนะ ผมเตรียมน้ำมันเอาไว้อยู่คุณผู้ชม เปิด E แล้วก็เติมเข้าไป โอเค ปิด เรียกได้ว่ามีเพียบพร้อมทุกอย่าง ยกเว้นน้ำเปล่า แต่ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆขับไปหยุดไปแล้วกันเนาะ ผมว่าเราไหว สบายๆ ชิวๆ เปิดไฟตรงนี้ก็ไม่ได้ เสียวชนก้อนหินชิบหายเลยเนี่ย โอ้ยมึงเอ้ยทำไมมันไม่ไหวแล้วนะ จอดตรงนี้เลยแล้วกัน ควันขึ้น คุณผู้ชมไม่ไหวแล้วไหนมึงมา แถวนี้มีน้ำ ไม่มีอะไรเลยเอ้ยมีแก๊ส มีแก๊ส แม่งมีแค่แก๊ส กูไม่ต้องการแก๊ส เฮ้ย what the what นั่นรถใครวะ กูเล่นคนเดียวในเซิร์ฟแล้วมันหายไปละ โอ้เยี่ยมเลยคุณผู้ชมผมเจอทุกอย่างนะครับ ยกเว้นน้ำเว้ย รวมถึงใต้ฝุ่นข้างหน้ากูด้วย ผมขับแบบทรมานมากนะครับ ถ้าเข้ากิโลที่ห้าปุ๊บกูพอละ กูยังไม่เจอน้ำเลยนะ ขอร้องมึงไปไกลๆ เรียบร้อยผมได้แบชมาแล้ว เข้ากิโลที่ห้าแล้ว กูควรจะต้องพอแล้วไหม ดูนี่มันอะไรเนี่ย มีสะพานด้วย สะพานมันปิดกลางหน้ากู เนี่ย คุณผู้ชมมันมีทุกอย่างเว้ย มีแก๊ส สุดยอดมากแต่ไม่มีน้ำให้กู กูจะไปหาเอาจากไหนวะเนี่ย อย่างนั้นเอาไว้ประมาณนี้ก่อนคุณผู้ชมผมถึงกิโลที่ห้าแล้วละกันนะครับ เหนื่อยมากๆ เล่นเกมนี้มาชั่วโมงกว่าละ สงสารคนตัดต่อ ก็ขอทิ้งเอาไว้ตรงนี้ part ต่อไปจะมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่เกมนี้สนุกมากๆคุณผู้ชม แต่มันจะสนุกกว่านี้ถ้ามึงมีน้ำให้กู